สวัสดีค่ะ สนามศุภชุดกีฬานะคะ กลับมาเจอกันนะคะ กับงานรีวิวงานเสื้อนะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันอีกนะคะ กับงานรีวิวน่าจะเป็นเวอร์ชั่นที่สามนะคะสำหรับงานเสื้อแบดมินตันตัวนี้นะคะ และพี่ๆก็จะมีการเพิ่มเติมลวดลายเพิ่มเติมไอเดียเข้ามาเยอะมากนะคะสำหรับงานเสื้อนะคะ จากตัวแรกๆนะคะ แล้วก็ลายนี้นะคะ สวยที่สุดเลย <laughs> ไม่ใช่ว่าลายก่อนๆไม่สวยนะคะ แต่ว่าลายก่อนๆเขาก็สวยอยู่แล้ว แล้วก็พอเพิ่มไอเดียเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ก็เลยทำให้งานเสื้อยิ่งโดดเด่นมากขึ้นนะคะ ให้เห็นปกติจะเห็นด้านหน้าด้านหลัง แต่ว่ารอบนี้หันโชว์ด้านหน้าทั้งสามตัวเลยนะคะ เพื่อที่จะให้เห็นตรงนี้นะคะ นี่เลยด้านข้างนะคะ เขียนว่าแบดมินตันนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลยอยู่ตรงนี้ค่ะ ตำแหน่งนี่ตรงนี้นะคะ งานจริงสวยมากนะคะ เวลาใส่จะยิ่งเท่เลย ยิ่งใส่หุ่นคนนะคะ ถ้ายืนกันแล้วก็จะเห็นด้านข้างลำตัวนะคะ เท่มากๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ มีเพิ่มเติมมาก็คือจะเป็นเรื่องของชื่อเจ้าของเสื้อนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูงานเสื้อใกล้ๆกันค่ะ สำหรับงานเสื้อนะคะ ด้านหน้านะคะ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลย ก็คือจะเป็นคอวีนะคะ มีโลโก้ของเทศบาลเมืองปัตตานีนะคะ จังหวัดปัตตานีอะค่ะ แล้วก็จะโดดเด่นด้วยรูปลูกขนไก่นะคะ ลูกแบด อ่า ลูกขนไก่ เรียกว่าลูกขนไก่นะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ที่เพิ่มเติมมานะคะ ก็คือคำว่าแบดมินตัน ที่เขาใช้เป็นฟอนต์สีขาวนะคะ ฟอนต์สีขาวนี้ก็จะเข้ากับสีเสื้อนะคะ ที่เป็นโทนสีน้ำเงินฟ้านะคะ ก็เลยทำให้สีขาวเด่นมากๆเลย งานจริงสวยมากนะคะ ชอบเลยค่ะสำหรับลายนี้นะคะ แล้วก็เป็น เป็นลายที่พี่ๆเขาสั่งมาจากเอ่อเวอร์ชั่นเก่าๆนะคะ ถ้าใครได้ย้อนดูนะคะ ก็จะสามารถเข้าไปดูได้นะคะ เรามีคลิปเอ่อตั้งแต่รอบแรกที่พี่ๆเขาสั่งมานะคะ งานจริงสวยมากนะคะ แล้วก็สวยคมชัดมากๆ เดี๋ยวให้ดูแบบกันแบบใกล้ๆนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้คืองานด้านข้างตัวเสื้อนะคะ อยู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ นี่ งานจริงก็จะสวยคมแล้วก็ชัดมากๆนะคะ ใครที่ชอบงานเสื้อตีแบดแบบนี้นะคะ ก็สามารถสั่งได้นะคะ เรารับผลิตได้ทุกแบบทุกสีทุกดีไซน์เลยค่ะ ก็ถ้าชอบแบบไหนก็สามารถมาคุยกันได้นะคะ เพิ่มเติมไอเดียงานเสื้อได้ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นตำแหน่งของแขนเสื้อนะคะ แขนเสื้อจริงๆก็จะมีการเล่นขอบเสื้อตรงนี้นะคะ ขอบตรงนี้ก็จะเป็นสีเข้มกว่านะคะสำหรับลายแขน แขนทั้งสองด้านนะคะ จะคนละสีกันสีไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นสีสันของงานเสื้อนั่นเองค่ะ ส่วนด้านล่างสุดนะคะ ตอนนี้นะคะก็สามารถใส่เข้ามาเพิ่มเติมได้ก็คือเป็นชื่อเจ้าของเสื้อ อย่างเสื้อตัวนี้จะชื่อคุณลาเมศใช่ไหมคะ แต่ตัวตัวอื่นๆนะคะ เขาก็จะมีชื่อของเขาอยู่นะคะ อ่า ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีสโลแกนค่ะ ตัวอยู่ไกลใจใกล้กันนั่นเอง อันนี้ก็เป็นคำน่ารักน่ารักนะคะ แล้วก็เห็นชัดเช่นกันค่ะ เพราะว่าด้านหลังนะคะ เขาก็จะเล่นเป็นสีสีฟอนต์นะคะ เป็นสีขาว สีขาวเหมือนกับคำว่าแบดมินตันเลย งานจริงสวยมากๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูแบบเต็มๆนะคะ อืม ชื่อเจ้าของเสื้อนะคะ ชื่อเจ้าของเสื้ออ่ะ ชื่อเจ้าของเสื้อก็จะเป็นสีขาวเช่นกันค่ะ สวยมากค่ะ สวยมาก ชอบมากๆเลยนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะส่งให้เลยนะคะ เอ่อ จะส่งไปที่จังหวัดปัตตานีเลย ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็ ขอเตรียมไปแพ็คของก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ